8 ไม้ด่างราคาหลักร้อยนะครับแต่ความสวยหลักแสนหลักล้านที่เราหาซื้อได้นะฮะแล้วก็อนาคตเนี่ยคือปลูกไปแล้วเนี่ยบางต้นอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่รับรองว่าความสวยงามของต้นไม้ที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็คือมีความสวยงามระดับหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับแล้วก็
พีท
น้องพีคนะครับเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ น้องพีคก็มาป่วนเราป่วนไปป่วนมาแล้วก็เลยใช้เป็นช่างกล้องนะฮะแล้วก็เผอิญเจอคำถามเด็ดๆนะครับนะฮะแล้วก็ณตอนนั้นก็เลยแบบว่าเชิญน้องพีทมาคุยด้วยซะหน่อยว่ามีความรู้สึกกับไม้ด่างยังไงเนาะแต่ว่าคลิปนี้นะคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องว่านะครับ8ไม้ด่างราคาหลักร้อยนะครับแต่ความสวยหลักแสนหลักล้านที่เราหาซื้อได้นะฮะแล้วก็อนาคตเนี่ยคือปลูกไปแล้วเนี่ยบางต้นอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่รับรองว่าความสวยงามของต้นไม้ที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้เนี่ยนะครับก็คือมีความสวยงามระดับหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ เอาง่ายๆว่าอนาคตเนี่ยสวยงามกันเลยทีเดียวคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงในส่วนของเรื่องราคานะครับแล้วก็เราจะไม่ดราม่าเรื่อง ราคาติดดอยนะฮะแล้วก็หรือมาปั่นราคานะครับแต่ว่าเราจะมาคุยถึงความสวยงามหรือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของต้นไม้นั้นๆนะครับว่าไม้ด่างต้นนั้นอ่ะมันมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้คือเราสามารถไปหาซื้อได้ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะ ในนี้ไหนๆน้องพีคก็มาเข้าร่วมกับเราในคลิปนี้แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า พอผมจะทำคลิปนี้ใช่ไหม ผมก็กำลังคิด พอดเรื่องนี้อยู่แล้วอยู่ๆเนาะเขาเดินมาว่า มันต้นนี้สิลุงไก่ต้นนี้สิลุงไก่อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยแล้วก็ตกใจแล้วว่าเอ้านี่มันแอบเก็บความรู้กูนี่หว่าเนี้ย <laughs> ใช่ป่ะพีทอันนี้เรามาถามน้องพีทกันเลยว่า หัวข้อนี้มัน8ไม้ด่างใช่ไหมแต่น้องเขาจะตอบอะไรเราไม่รู้นะแต่เราจะลองมาดูความรู้สึกของเด็กอายุ9ขวบครับว่า เขาอยากได้ต้นไม้อะไรอ่ะพีทลองบอกลุงหน่อยดิว่า พีทอยากได้ต้นไม้อะไร
หน้ากากฟาโรห์
อ่ะหน้ากากฟาโรห์ ทำไมถึง อยากได้หน้ากากฟาโรห์
เพราะรูปทรงมันแปลก
มันแปลกเหรอมันเป็นยังไงมันแปลกเป็นยังไงอะ
มันเหมือนรูปทรงกระดูก
รูปทรงกระดูกใช่ไหม อ๋อมันเป็นกระดูกแล้วก็มันแปลกดีเหรอพีทมองว่ามันสวยเหรอ
ใช่ ใช่
เหรอเฮ้ยตาถึงนะมองว่ามันสวยอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เมค ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยนะความรู้สึกนะครับแล้วก็อ่ะหนึ่งอยากได้ฟาโรห์แล้วอยากได้อีก
แบล็คเมจิก
แบ็กเมจิก อยากได้ทำไมไม่เมจิกก็มีแล้วไม่ใช่เหรอคลิปที่แล้วก็บอกเพราะว่า
ฮะ
อยากได้แบ็กเมจิกเพราะว่า
มันเป็นสีดำมันแปลกเพื่อน
มันเป็นสีดำมันแปลก แสดงว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบว่า <coughs> ดูแล้วสวยแล้วงั้นเหรอพี่ดูแล้วมันสวยใช่ไหม เอออ่ะอันนี้อ่ะมีอีกไหม
มีเลมอน
เลมอนอ่ะเลมอน ทำไมถึง <coughs> ชอบเลมอน <coughs>
ชอบใบมันใหญ่แล้วก็
ใบมันใหญ่อ๋อตอนนั้นมันจะมีแบบว่าช่วงเวลาหนึ่งที่ลุงไก่ปลูกไว้ตรงนู้นแล้วมันใหญ่ๆใช่ไหม ใบมันใหญ่ๆ แล้วก็อะไรอีกเลมอนเนี่ย นอกจากใหญ่แล้ว
แล้วก็
นี่
ใบ
เดี๋ยวมันเป็นยังไงใบมันเป็นยังไง
มันด่าง
ใบมันด่างอ๋อมันด่างอย่างนี้ใช่ไหมคือมันด่างแบบมันสวยดีมั้งฮะแสดงว่าดูแล้วแบบ ยังไงสดชื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มีเลมอนแล้วก็มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกไหมที่
นั้นต้นอะไรนะ
อันนี้เหรอ อันนี้เดี๋ยวให้ดู
ใช่
นี่ อันนี้เราจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปนะครับเราแค่อยากรู้ว่าเขาไอ้นี่อะไร เขาชอบอะไรแค่นั้นเอง อันนี้ใช่ไหม อันนี้ จอชบรูโน่พูดดิ
จอร์จบรูโน่
จอชบรูโน่ชอบตรงไหนของมัน
ชอบที่มันมีสองสี
อ๋อชอบตรงนี้มันมีสองสี นี่เหรอ
ใช่
<coughs> เขียวขาวเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อชอบที่มันมีเขียวขาวนี่จอร์จบรูโน่อันนี้น้องไม่รู้จักนะคืออันนี้น้องเขา ผมคุยกันอยู่นะเขาก็เดินมาชี้ประมาณนี้ อันนี้จอร์จบรูโน่แล้วก็มีอะไรอีกไหม ที่อยากได้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของเด็กอายุ9ขวบนะครับว่า เขา เรียกว่าเหมือนซึมซับไหม วิ่งมาดูลุงบ่อยๆหรือยังไง มัน ชอบอย่างนี้เหรอ ชอบใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้ตอนแบบอยู่นอกจอมันแบบคุยแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บจอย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 มันอย่างนี้นะลุงมันอย่างนี้นะลุงเวลาออกกล้องทำไมไม่พูดเลยฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เขินเหรอโอเคโอเคมาทีนี้เรามาเข้าประเด็นในส่วนของไม้นะครับ8ไม้ราคาหลักร้อยนะครับที่มีความสวยระดับหลักแสนหลักล้านนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าปลูกแล้วอนาคตสวยยืนดูแล้วมีความสุขนั่นเองนะครับ ต้นที่1นะครับต้นที่1ก็คือ ภูฉลุอินโดด่างนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่า ภูฉลุอินโดด่างที่ผมนะครับไปเห็นบ้านพี่วุฒิมาเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยเวลามันโตแล้วเนี่ยคือใบเขาค่อนข้างที่จะมีความสวยงามแล้วก็ด่างสวยนะครับแล้วก็ความที่เป็นเอกลักษณ์นะครับในเรื่องของใบเขาเนี่ยคือเป็นรูนะครับมันก็เลยดูแบบแปลกตาแต่ว่าในส่วนของ ภูฉลุอินโดด่างนะครับก็คือเขาจะใบไม่ใหญ่เหมือนพวกตระกูลภูฉลุยักษ์นะครับซึ่งใบเขาก็จะมีค่อนข้างขนาดที่จำกัดแล้วก็จะไม่เปลืองพื้นที่มากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หามาปลูกนะครับภูฉลุเนี่ยมันก็อยู่ในตระกูลมอนสเตอร่านะเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองไปหาในกลุ่มดูนะครับแล้วก็หามาปลูกดูเพราะว่าราคาตอนนี้อย่างผมได้มาก็ราคา600เนาะแล้วก็เห็นแวบๆเนี่ยคือก็เริ่มตั้งแต่ราคา400 500 600 700ก็ขึ้นอยู่ขนาดไซส์ไป มาดูต้นที่2นะครับต้นที่2ก็คือ โชค9ชั้นด่างนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า โชค9ชั้นด่างเนี่ยพี่รู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก
โอเค <coughs> พี่รู้จักภูฉลุไหมเมื่อกี้รู้จักไหมภูฉลุด่างต้นภูฉลุ
มันพูดฉลุ
รู้จักไหม พี่ก็ไม่รู้นะครับต้นที่2นะครับก็คือโชค9ชั้นด่างต้องบอกว่าโชค9ชั้นเนี่ยเป็นต้นไม้ฟอร์มนะครับที่เหมาะสำหรับนะครับเอาไปตั้งเป็นต้นไม้โชว์หรือว่าเป็นต้นไม้ประธานนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือใบเนี่ยครับจะใหญ่แล้วก็มันจะมีสีสันมากมายนะครับในความด่างของเขาก็จะมีทั้งดำชมพูมีเหลืองมีส้มมีขาวมีลายหินอ่อนนะครับแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือ โชค9ชั้นเนี่ยถ้าใครเลี้ยงนะครับ ได้ในลักษณะของ9ชั้นเหมือนชื่อของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นไม้มงคลด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสริมคนเลี้ยงให้มีโชคมีลาภมีบารมีนะครับแล้วก็ให้คนปลูกเนี่ยมีความสุขนะครับแต่ว่าในส่วนของโชค9ชั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการเลี้ยงนิดนึงเพราะว่า จะค่อนข้างใช้เวลาพอสมควร จนกว่าเขาจะได้ฟอร์มใหญ่แต่ถ้าได้ฟอร์มใหญ่มาเนี่ยรับรองว่าสวยนะครับจากไม้ราคาหลักร้อยเนี่ยสามารถสวยได้หลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> มองหน้าพี่มองหน้านึกมอง มาดูต้นที่3นะครับไปเร็วๆกันเลยต้นที่3ชื่อว่า
พาไลโซ
พาไลโซนะครับรู้จักไหม พาไลโซ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหม หยุดแป๊บนึง เมื่อกี้นะหลังจากเราหยุดไปปุ๊บเราก็พาพีทไปดู พาไลโซเป็นไงมั่ง
เออ
เป็นยังไง
ลายมันเหมือนเผือก
ลายเป็นเหมือนเผือก ใบเป็นยังไง
ใบมันยาว
ใบยาวๆสวยไหมความรู้สึกเพราะความรู้สึกพีทสวยไหม
สวย
สวยใช่ไหม อยากได้ไหม
อยาก
อยากได้ข้อ350พอ <laughs> อันนี้ก็นะครับข้อที่3ก็คือเป็นพาริโซหรือพาริโซนะครับซึ่งจะบอกว่ามันเป็นไม้เอกลักษณ์ที่เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแต่ยากนะครับถ้าเรารู้จักวัสดุปลูกของเขาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วยิ่งเลี้ยงให้เขาสูงๆเนี่ยนะครับใบเขาก็จะใหญ่มากใบจะใหญ่มากแล้วก็ ลายก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นลายแต้มซึ่งมีแต้มสีต่างๆเขียวเข้มนี่ฮะหรือบางต้นก็อาจจะแบบเอาครีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะสวยนะก็หาซื้อได้นะตอนนี้ก็เริ่มตั้งแต่250ขึ้นไปนะครับเท่าที่เห็นราคามานะก็ขึ้นอยู่กับขนาดใบแล้วก็จำนวนใบว่ามีกี่ใบนะครับสำหรับต้นที่3นะฮะ มาดูต้นที่4นะครับต้นที่4ก็คือ เบอร์เบิลมาร์คของเรานะครับคือเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรสวยนะครับสวย อาจจะมีความใกล้เคียงนะครับหรือนะครับความเหมือนที่ไปเหมือนรุ่นพี่ใหญ่นะครับอย่างการส้มด่างนั่นเองนะครับด้วยความที่ใบเขาเนี่ยอาจจะมีทั้งด่างเหลืองนะครับด่างขาวแล้วก็ด่างสามสีแล้วยิ่งเลี้ยงเป็นทรงพุ่มนะก็มีความสวยงามนะครับ ลายด่างแต่ละด่างเนี่ยมันไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะออกมาเป็นใบแบบไหนไม่ว่าจะเป็นด่างน้อยด่างเยอะด่างกระจายด่างสเตีย เป็นใบฮาร์ฟนะครับก็มีความสวยงามที่นะครับเรียกว่าลงตัวเลยสำหรับไม้ตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือนะครับ ตัดขยายพันธุ์ง่ายนะครับเรียกว่าตายยากกันจริงๆถ้าใครเลี้ยงเบอร์เบิลมาร์กตายนี่คือแบบ นะต้องไปฝึกและหาวิชาเรียนรู้กันใหม่นะต้องบอกอย่างนี้เลย พี่เคยเห็นเบอร์เบิลมาร์กไหม
ไม่เคย
เฮ้ยพีคไม่เคยเห็นเบอร์เบิลมาร์กอ่ะแสดงว่ายังไม่เคยนู่นเบอร์เบิลมาร์กก็ข้างหลังอ่ะใบด่างๆนู่นไงข้างบนน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าเบอร์เบิลมาร์ก มาแอบส่องอยู่เรื่อยข้างบนเนี่ยเรียกว่าเบอร์เบิลมาร์กสวยปะ
สวย
สวยไหมอยากได้ปะ
อยาก
150ข้อหนึ่ง150อยากได้
โอ้
<laughs> อ่ะอันนั้นก็คือเอกลักษณ์ของเบอร์เบิลมาร์กนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะเบอร์มาร์กมันจะมีทั้งเบอร์มาร์กที่ใบเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นแบบสไตล์ compact เล็กๆนะครับยิ่ง ถ้าเขาด่างดีๆเนี่ยแล้วใบเขาซ้อนกันเนี่ยนะครับซ้อนกันแล้วก็เรียงติดชิดกันเนี่ยเขาจะค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียว ต้นที่5นะครับก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับเพื่อนๆจะบอกว่าโอ้โหย้อนไปสัก 4-5 เดือนก่อนเนี่ยขายกันใบหนึ่งเนี่ยคือ 3,000 ถึง 7,000 กันเลยนะครับเคยพีคกันสูงสุดก็คือ 7 8 9,000 เลยแบบว่าใบใหญ่ๆหน่อยลายด่างสเตียดีๆเนี่ยคือแบบราคาโหดมากถามส่วนตัวผมมีไหมเนี่ยคือผมไม่มีนะครับเพื่อนๆคืออยากได้เขาแต่ว่าเราเอื้อมไม่ถึงในณชั่วโมงนั้นไงแต่ณตอนนี้ต้องบอกว่าราคาเท่าที่เห็นมาในตลาดณตอนนี้นะครับในกลุ่มต่างๆที่ขายกันอยู่ก็คือเริ่มกันตั้งแต่350
แพงจัง
บาทนะครับด่างแบบสวยๆเลยนะถ้าด่างแบบว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะก็จะบอกว่า อาจจะอยู่ในราคา200 250 ก็เคยเห็นมาแล้วนะเพื่อนๆก็สามารถนะครับที่จะไปหามาปลูกกันได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เจ้าเงินไหลมาหรือว่าซิงโกเนียมครับด่างเหลืองเนี่ยเวลาเขาขึ้นหลักแล้วใบเขาใหญ่เนี่ยถ้าด่างเนี่ย สวยๆเนี่ยขึ้นหลักแล้วเขาแปลงร่างนะมี1หูมี3หูนะครับหรือเป็น5หูหรือ7หูเนี่ยคือใบเขาจะค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับเจ้า เงินไหลมาหรือว่าซิงโกเนียมด่างเหลืองนะครับเพื่อนๆลองไปหามาปลูกกันดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคาลงกันเยอะแล้วก็ควรจะช้อนเก็บไว้สำหรับคนที่ชอบและอยากจะปลูกต้นไม้จริงๆนะครับเพื่อนๆ ต่อไปต้นที่6นะครับต้นที่6ก็คือจะเป็นตัวอีพิด่างเหลืองหรืออีพิด่างขาวทั้ง2ตัวก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับเพราะว่าราคาค่าตัวเขาตอนนี้ก็จะบอกว่าเริ่มตั้งแต่ประมาณ150นะครับต่อใบเลยเขาตัดข้อนึงเนี่ย150นี่หาซื้อได้กันแล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่าความสวยงามของเขาเนี่ยก็คือ เป็น1ไม่เป็น2รองใครเหมือนกันนะครับถ้าเราได้ในส่วนของต้นไม้นะครับที่ มีความสวยงามแต่ว่าราคาหลักร้อยแล้วก็อีกข้อนึงนะครับจะบอกว่าจุดเด่นของเขาคือเขาเป็นไม้แปลงร่างเราจะเห็นเขาตั้งแต่ใบปกติธรรมดาจนถึงเขาใบฉีกแล้วค่อยๆฉีกเนี่ยเวลาเราปลูกแล้วเรารับรู้นะครับและเราได้ดูแลเขามองเห็นเขามีความเจริญเติบโตและมีการพัฒนาของ ต้นไม้นั้นๆเราจะมีความสุขมากๆนะก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้า EP ด่างเหลืองหรือว่าด่างขาวนะครับที่หาซื้อจับต้องกันได้ในราคาหลักร้อยแล้วความสวยนะหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว ต่อไปคือเป็นต้นที่7นะครับต้นที่7ก็คือข่าด่างนะครับเพื่อนๆพี่เคยเห็นข่าด่างไหม ไม่เคยเหรอจริงดิ ข่าด่างนะครับข่าด่างก็จะบอกว่ามันเป็นข่านะครับที่มีใบด่างแต่ว่าหัวเขาหรือว่าเง่าเขาเนี่ยคือไม่สามารถเอามาทำอาหารได้นะเพื่อนเพื่อนอย่าเข้าใจผิดนะในกรณีข่าด่างเนี่ยต้องมีพวกข่าด่างที่เป็นลายเสือครับที่สามารถเอาหัวเขาเนี่ยคือมาทำอาหารได้แต่ถ้าเป็นข่าด่างจะเป็นลักษณะของไม้ประดับนะครับจะบอกว่าความสวยงามของเขาเองเนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือว่าลายเส้นของเขาเนี่ยความสวยงามเนี่ยจะบอกว่า ถ้าโดยส่วนตัวเราไม่มองถึงราคานะครับเพื่อนๆนะฮะก็คือมีความสวยระดับต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับคือความเป็นเอกลักษณ์ทรงใบที่เขามีความยาวนะครับเพราะว่า กรณีพวกไม้ด่างเนี่ยกรณีของไม้ด่างที่เป็นไม้ทรงใบยาวเนี่ยคือเขาจะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ดึงดูดสายตาเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นขาด่างเนี่ยจะบอกว่า หลายๆคนผมเชื่อว่าอาจจะลืมเลือนไปแล้วก็ได้ว่ามันมีขาด่างอยู่ในโลกนี้ก็ได้นะหลังจากที่มันเคยโด่งดังนะครับ ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับคือขึ้นเร็วขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็วนะฮะแล้วก็ราคามันก็อยู่ในหลักร้อยซึ่งหาซื้อได้ในราคา150 200นะฮะขึ้นไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดต้นแล้วก็ไซส์ต้นนะครับมีความสวยงามไม่แพ้ต้นไม้ด่างอื่นๆเลยยังไงเพื่อนๆก็ลองหาเก็บสะสมมาปลูกกันได้นะครับ มาทีนี้ ต้นที่8นะครับต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คืออะไรครับ
กด มร กวักมรกตด่าง
<laughs> กวักมรกตด่างก็คือต้นนี้นี่เองนะครับกวักมรกตด่างต้องใช้ความอดทนนะครับในการปลูกนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่โตช้าแล้วก็การขยายพันธุ์เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ยากและไม่ง่ายนะแล้วทำไมต้องพูดลักษณะนี้นะครับคำว่าไม่ยากเนี่ยก็คือใบเนี่ยเขาเอาไปชำมันก็ติดง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีของกวักด่างเท่าที่ประสบการณ์นะเพาะชำเองและที่ไปพูดคุยกับพี่โอแล้วก็พี่เกตที่ อยู่ ปทุมนะครับเรื่อง กวักมรกตเพราะว่าพี่เขาเนี่ยคือปลูกได้เยอะนะครับก็คือการชำใบเนี่ยโอกาสที่มันจะด่างมาเนี่ยคือค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะออกมาเป็นเผือกนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นต้นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเราแยกเขานะครับจะบอกว่าถ้าเราแยกต้นเขาออกไปปลูกอย่างเงี้ยเราจะได้ด่างแต่ถ้าเราชำใบเนี่ยโอกาสมันจะค่อนข้างน้อยที่จะด่างยังไงถ้าใครชำหรือว่าขยายพันธุ์นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อใบที่มันมีติดก้านไปด้วยครับอันนี้มีเปอร์เซ็นต์ด่างสูงมากๆนะครับเรื่องของความสวยงามหรือว่าความมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะบอกว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ใบเนี่ยมีความคงทนถึงแม้เขาจะด่างนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในร่มแล้วเนี่ยคือใบเขาจะค่อนข้างทนแล้วก็ความเผือกเขาก็จะเผือกสวยนะครับเพื่อนๆแล้วลายด่างของเขาเนี่ย ก็จะยิ่งสวยไปอีกถ้าต้นไหนที่มันมีแบบด่างสเตรียนะครับหรือ อาจจะฮาร์ปเนี่ยยิ่งเด่นๆเลยเนี่ยก็คือด้วยความที่ใบเขามันมีความมันเงานะครับแล้วก็ใบหนาแล้วก็ใบมีลักษณะเอกลักษณ์ที่เรียงซ้อนกันนะครับ ก็จะมีความสวยงามและโดดเด่นในตัวนะครับยิ่งลำต้นมีลายก้านเป็นลายด่างสีชมพูแล้วเนี่ยความมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือยิ่งสวยงามขึ้นไปอีกนะครับในส่วนของ กวักมรกตเนี่ยต้องบอกว่าซื้อหาได้นะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นมาในกลุ่มนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่โพสต์ขายเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่500 บาทขึ้นไปนะครับก็ขึ้นอยู่ขนาดของต้นแล้วก็จำนวนใบถ้าเป็นใบด่างแล้วงอกออกมาว่ามีกี่ใบนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ซื้อได้ในราคาหลักร้อยแล้วก็เป็นไม้ที่ต้องมีความใจเย็นนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ใช้เวลานะครับในการขยายพันธุ์นั่นแหละซึ่งมันเป็นจุดเด่นของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยมีจำนวนที่น้อยอยู่นะปัจจุบันซึ่งถ้าใครหามาปลูกได้เนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเขาโตแล้วเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ผมได้ต้นนี้จากพี่โอมาใช่ไหมได้มา2ก้านนะครับแล้วผมก็ได้ก้านใหม่มานะครับแล้วก็จะบอกว่า ก้านใหม่เนี่ย มีจำนวน19ใบครับเพื่อนๆซึ่งเป็นจำนวนก้านที่ค่อนข้างหายากมากๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องว่า ทำไมกวักมรกตด่างเนี่ยถ้ามี19ใบกับ21ใบแล้วเนี่ยคือคนปลูกเนี่ยจะดีใจแล้วแบบว่าหัวใจพองโตมากๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นมงคลด้วยนะแล้วก็การที่จะออก19ใบมาเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆนะโอเคคลิปนี้นะครับสำหรับ8ต้นไม้หลักร้อยที่มีความสวยระดับหลักแสนหลักล้านนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับพีค คลิปนี้ฟังลุงพูดแล้วเป็นไงบ้างแล้วมีสมรู้สึกอยากได้ต้นไหนบ้างวะ
อยากได้ต้น
ต้นไหนต้นไหนบ้าง
อะไรนะ
พาราโซ ใช่ไหมใบยาวๆอ่ะใช่ไหมอยากได้พาราโซ
ใช่
มีต้นไหนอีกไหม แล้วก็ได้รู้จักต้นไม้เพิ่มขึ้นไหม
อยากเพิ่มขึ้น
รู้จักเพิ่มขึ้นอ่ะทีนี้นะเราก็ได้คุยกับน้องเขานะเดี๋ยวหลังๆมานี่ถ้า อยู่ๆวิ่งมาหานี่เดี๋ยวจับออกจอ เดี๋ยวจับออกคลิปตลอดเลยนะครับให้เป็นพระเอกประจำช่องเลยนะตอนนี้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับส่วนผม ครับ
ไก่บ้านสวน Wasanadee
สำหรับผมนะครับไก่
บ้านสวน
Wasanadee
Wasanadee
นะขอลาไปก่อนแล้วก็น้องพีค เอ้ยเอาใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆมีหมักมือ
มือใหม่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับแล้วก็ ผม
ผม ไก่บ้านสวน Wasanadee
โอเคไหม สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่มองหาต้นไม้นะครับราคาไม่แพงมากนะช่วงนี้และเอาไปปลูกประดับบ้านที่มีความสวยงามนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่มองหาไม้ด่างราคาไม่แพงหลักร้อยเพื่อซื้อไปประดับบ้านเพื่อความสวยงามของเรานะครับผม แล้วก็หวังว่า อีกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่จะหาซื้อไม้ด่างนะครับราคาไม่แพงหลักร้อยนะครับเอาไปประดับบ้านเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ความสวยไม่เป็นรองต้นไม้ต้นไหนๆเลยนะครับ แล้วหวังว่า
คลิปนี้มีประโยชน์กับ
อะไรวะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนผมไก่
บ้านสวน Wasanadee
และ
พีท
แห่ง
วงการต้นไม้
นี่โอ้โหอันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับ <laughs> แล้วพี่แขกวงการต้นไม้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวชวนมา ออกกล้องบ่อยๆนะโอเคป่ะ ได้นะ โอเคนะอย่างเงี้ยถ่ายชอบถ่ายอย่างเงี้ยโอเคไหม ได้นะ โอเคไปแล้ว แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ